สุดยอดนักฆ่าเกิดใหม่ในราชวังถังตอนที่สิบเอ็ด ท่านแม่ทัพท่านแม่ทัพมาแล้ว ท่านแม่ทัพท่านจะต้องแก้แค้นให้ท่านชายให้ได้นะขอรับ ผู้คุ้มกันไร้ประสิทธิภาพ ฝังพวกมันทั้งเป็นซะ ขอรับนายท่าน เตรียมยิง ใครมาก่อเรื่องมันก็ต้องสะสางเองล่ะนะ ลูกชายแสนโง่เขลาของท่าน ข้าเป็นคนฆ่ามันเอง หากมีการแก้แค้นมาชำระที่ข้าได้ ว่าไงเนาะ เฮ้ย พวกเราพวกเราคือทหารเหมือนกันนะโว้ย เตรียมยิง เจ้าพวกแมลงเอ้ย ตากำกับการดูแลอธิปไตยอยู่ที่มือของข้า ใครไม่พอใจจะลองดีกับข้าก็เข้ามาเลย <coughs> ไหนเจ้าบอกว่าห้ามเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงไง หยุดพูดนะ เป็นเพราะเจ้าก่อเรื่องยังไงล่ะ ถ้าไม่เอาอำนาจที่มีอยู่ออกมาใช้แล้วก็ มีหวังได้ถูกยิงและเป็นพรุนแน่เลย ฮะ ท่านแม่ทัพ ตาทองคำนะท่าน สำนักเราไม่เคยได้รับตาแบบนี้มาก่อน ตานี่จะเป็นต้องเป็นของปลอมอย่างแน่นอน ฆ่ามันซะ ขอรับ ฮะ ว่าไงนะ นี่ตาทองคำเลยนะ เออ พวกเขาดูกลุ้มใจนะที่หาพวกเจ้าไม่เจอน่ะ ช้าก่อน หยุด ดูท่าแล้ววันนี้ท่านคงไม่ปล่อยพวกเรามีชีวิตรอดไว้ได้ จริงๆนั่นแหละ แต่ข้ามีอยู่สองเหตุผลที่จำเป็นจะต้องปล่อยตัวพวกข้าออกไป ข้อหนึ่ง หายใจไม่ออก ฮะ ท่านชายยังมีชีวิตอยู่ ท่านชาย ลูกชายโง่งี่เง่าของท่านยังไม่ตาย มีเพียงข้าผู้เดียวเท่านั้นที่จะถอนพิษให้ได้ ส่วนข้อที่สอง โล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  คุ้มกันท่านแม่ทัพ ถ้าข้านึกอยากฆ่าท่านขึ้นมาจริงๆแล้ว ข้าสามารถฆ่าท่านได้ทุกเมื่อเลยละ